อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เมื่อมีฝูงนกปากห่างนับพันมาอยู่ที่กลางทุ่งนา ชาวนาก็ชื่นใจค่ะ เพราะว่านกปากห่างเหล่านี้มาช่วยกำจัดหอยเชอรี่เป็นอย่างดีค่ะ นี่คือภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจค่ะ เมื่อมีฝูงนกปากห่างนับพันตัวมารวมตัวกันกลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ทำให้กลายเป็นสีสันในละแวกนี้ ซึ่งไม่ใช่เพียงความสวยงามทางธรรมชาติเหล่านั้น ฝูงนกปากห่างนับพันเหล่านี้ยังเหมือนมากลายเป็นผู้ช่วยกำจัดศัตรูฆ่าตัวฉกาจอย่างหอยเชอรี่ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวนามาอย่างยาวนาน โดยทางด้านนางสายบัวพุกพะเนาอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวนาที่บ้านยองแยงหมู่ที่ แปด ตำบลพะเนา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นทำนามานานหลายปีแล้ว แล้วก็สังเกตว่านกปากห่างจะมารวมฝูงกันเป็นจำนวนมากช่วงฤดูทำนา โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่เรียกกันว่าเป็นหน้าตำนา ซึ่งจะเป็นช่วงที่เกษตรกรเริ่มหว่านข้าวใหม่ๆก็จะมีนกปากห่างบินมารวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ เพื่อมาหากินหอยเชอรี่ที่อยู่ในนาข้าว โดยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะนกปากห่างเหล่านี้มาช่วยกำจัดศัตรูพืชที่คอยกัดกินต้นข้าวอ่อนจนเสียหาย ตนเองเห็นแต่เปลือกหอยเชอรี่ตายเกลื่อนอยู่กลางทุ่งนา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพอนกปากห่างเหล่านี้มาก็ช่วยชาวนาได้มากจริงๆ ซึ่งถ้าไม่มีนกปากห่างมาชาวสวนชาวเกษตรกรก็คงจะต้องใช้ยากำจัดหอยเชอรี่ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง การที่นกมาช่วยกินหอยเชอรี่ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ อีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่มีใครไปทำร้าย หรือขับไล่ลกนกเหล่านี้เลย เพราะเขามองว่านกเหล่านี้ทำประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นโทษถึงแม้ว่าบางครั้งนกอาจจะเหยียบต้นข้าวไปบ้าง เพราะด้วยความที่เขามีตัวขนาดใหญ่ แต่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ยอมรับได้ สำหรับนกปากห่างนั้นเป็นนกน้ำขนาดกลางในวงนกกระสา มีลักษณะเด่นก็คือจะมีจะงอยปากบนและล่างโค้งงอห่างกันเล็กน้อย ทำให้ง่ายต่อการคีบหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นอาหารหลัก พบมากในแหล่งน้ำที่มีน้ำนิ่งทุ่งนาหรือพื้นที่ชุ่มน้ำทั่วไทย โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นฤดูทำนาของเกษตรกร นกปากห่างจึงมากลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศสำหรับนาข้าวได้อย่างลงตัว แล้วก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ